สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็อยู่ในเกมLoomian Legacy ใน Roblox นะครับ ก็มีอีเวนต์ช่วงปีใหม่ที่ เป็นอีเวนต์ย้อมแมวกับ อีเวนต์ฮาโลวีนของปีก่อนนะ ก็ มันก็จะดูแปลกๆหน่อยนะ <laughs> แน่นอนว่าผมยังไม่รู้นะว่าตัวในตำนานนี้เป็นยังไงแน่ๆนะ แต่เหมือนผมเห็นว่ายังมี skin ใหม่ของพวกตัว จากปีก่อนมานะครับ ก็อีเวนต์ก็จะมีให้เก็บลูกอมจากในเขาวงกตอันนี้นะครับ เข้ามารอนะมีสูงสุดนี่รอได้6คนนะครับ ก็แนะนำให้กดดูค่าอารมณ์ของลูเมียนเรานะครับ ก็ตัวไหนก็ได้นะ แค่ดูก่อนเริ่มเกมนะครับ พอเริ่มแล้วเราจะไม่ต้องรอ cooldown 3วินะ เราจะเดินได้เลยนะครับ โอเคก็จะ lag ๆในตอนผมอัดเพราะว่า มือถือผมอาจจะรับไม่ไหวนะเนี่ย นะอาจจะรับไม่ค่อยไหวบ้างอะไรแบบนั้นนะครับ โอเคนะแล้วก็ระวังกับดักด้วยนะ พื้นก็เป็นสีขาวแบบนี้ทำให้เรามองกับดักได้ง่ายกว่าอีเวนต์ฮาโลวีนอยู่นะ เพราะว่าอีเวนต์ฮาโลวีนนี่มันเป็นสีออกน้ำตาลนะ แล้วสีมัน ไอสีกับดักจริงๆมันก็ไม่ได้เด่นมากหรอกแต่ว่าสีขาวมันทำให้เรามองง่ายกว่านะ แล้วก็ในอันบ้านอันนี้คือบ้านที่ไว้ใช้หลบ จากตัวที่จะไล่ฟาดเรานะครับ ก็จะมีกล่องอันนี้อยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมไม่อยากได้ตัว พิเศษเฉพาะเทศกาลซึ่งเอาจริงๆมันไปหาตามป่าก็ได้นะ ก็มันจะอยู่ในกล่องนี้ด้วยแหละกับมี item นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเปิดกล่องตอนที่มันมีตัวอยู่ข้างในก็จะโดน warp ออกจากเขาวงกตแบบนี้นะครับก็เป็นตัวทดลองที่ดี <laughs> ก็เนี่ยกล่องมันจะขยับแบบนี้นะครับ ก็คือมีตัวอยู่ข้างในนะ แต่ถ้ากล่องนิ่งคือมี item นะ ก็อันนี้ก็เป็นสูตรการ craft นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่า craft อะไรยังไงแค่ไหนนะเอาจริง นะ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ว่ามันต้องใช้อุปกรณ์ต้อง5อย่างเลยนะ ปีก่อนนี่ผมจำได้ว่ามีแค่4อย่างเองนะ ไม่รู้ว่ามีอย่างที่6ที่ให้วางตรงแถวนี้ไหมนะ ก็ ผมต้องใช้อะไรบ้างวะอันนี้ แล้วก็ไอสีรุ้งแบบนี้แล้วมันมีสีเขียวๆสีเขียวๆ สีเขียวๆแล้วก็อะไรวะคล้ายๆกับพวกเครื่องจักรอะด้านบนโอเคนะมาคราฟเลย กล่องคอนโซลมั้งคล้ายๆกับเครื่องเล่นเกมนะครับแล้วก็ผมต้องไปหาไอ้ที่เป็นปริศนาอยู่นะครับ ก็ในแมปนี้มันก็มีกุญแจหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะ มันเหมือนเป็นหน้ากากนะครับ หน้ากากก็ดูหลอนๆหน่อยนะทำไมมันยังกับไอ้เกม Experience อะไรสักอย่างที่เป็นหน้ากากในเกมนั้นเลยนะ ไม่รู้ว่า มันไปเอาหน้ากากนั้นมาทำไมนะ เอามาเป็นอีเวนต์ช่วง สิ้นปีเฉยเลยนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นอีเวนต์คริสต์มาสหรือว่ายังไงนะครับ ก็มีให้เราไล่เก็บลูกอมแบบนี้นี่ก็เพื่อเอาลูกอมไปแลกเป็นคล้ายกับแลกของอีเวนต์แบบพวกเกมต่างๆเขาก็ทำกันนะ มันจะมี NPC ให้แลกของอยู่นะ ก็เอาเป็นว่าผมไล่เก็บต่อไปเลยแล้วกันนะ แล้วก็ถ้าให้ผมเดานะครับ ว่าทำไมมันไม่วนอีเวนต์เดิมกลับมา คืออีเวนต์เดิมเราก็เคยฟาร์มของอะไรกันไประดับหนึ่งแล้วไง ถ้าเกิดมันวนกลับมาคนเล่นเขาก็ทำอะไรได้ง่ายขึ้นโอเค เมื่อกี้เหมือนเกือบโดนกับดักแล้วเนี่ยดีนะไม่โดน ผมจำทางไม่เก่งนะเนี่ยเอาจริง ไม่รู้ว่าจะเดินหลงเมื่อไหร่นะเอาจริงตอนนี้ก็เดินตามทางตรงนะก็เลยดูเหมือนจะไม่หลงนะเนี่ย อ้าว ทางตันซะแล้วอ่ะมันต้องเดินย้อนกลับไปถึงไหนเนี่ย เหมือนมันจะเห็นผมเข้าแล้วนะเนี่ยอ้าวทางตันอ่ะ นี่นะครับตัวที่ไล่ล่าเรานะก็ดูไม่ได้น่ากลัวเท่าตอนอีเวนต์ฮาโลวีนนะมันก็ไม่ได้ทำมาให้หลอนนะ อีก5วิอ่ะ มากดเช็ครอเลยนะครับดูค่าอารมณ์มา นี่นะโอเค แล้วก็มาหากันต่อเลยนะครับไม่รู้ว่าในคลิปนี้ผมจะหาเจอไหมนะไอ้หน้ากากเนี่ยมันก็เป็นคล้ายๆกับกุญแจของอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับที่จะเป็นของให้เราเก็บนะครับ อันนี้ ขยับไหมเนี่ย กล่องไว้ขยับโอเคนะครับเป็นไอเทมนะอันนี้ก็เป็นแผ่นดิสนะครับก็ไว้ใช้จับ Loomian นะครับมีโอกาสจับได้พอๆกับไอ้แผ่นระดับสูงสุดนะครับ ทางแยกเหรออันนี้ทางตันโอเคไอ้นี่ก็มาเหยียบกับดักให้ดู โอเคเหมือนจะมีคนไปเหยียบกับดักอันนั้นแล้วนะครับ <laughs> ก็ข้อดีของการมาหลายคนคือเขาสามารถเคลียร์ทางให้เราได้นะครับแบบถ้าเขาเหยียบพวกกับดักอะไรอย่างนั้นเนี่ยกับดักก็จะหายไปนะครับแล้วก็จะเป็นตัวล่อของไอตัวที่มันไล่ล่าผู้เล่นแบบนั้นกันด้วยนะโอเคนะครับ เหมือนจะเดินไปทางนี้โอเคแล้วไอ้นี่ก็เดินไปทางนั้นแสดงว่า ไอ้ทางที่มันเดินกลับมานี่มันอาจจะเป็นทางตันก็ได้นะผมก็ไม่แน่ใจไม่ได้สำรวจเองและต่อให้สำรวจเองผมก็ลืมอยู่ดีนะจริงเนี่ย โอ้เกือบโดนกับดักอยู่ ก็ มันสามารถหลบมุมแบบนี้ได้นะครับเพื่อไม่ให้ไอ้ตัวที่ไล่ล่าเรามาเห็นนะ แต่ถ้าเพื่อนล่อมาก็โดนสังหารคู่ไปได้นะครับโดนเก็บคู่ไปเลยนะก็อย่างที่เห็นว่าเราวิ่งหนีได้แบบตอนนั้นนะครับแต่ก็ผมแนะนำให้จำทางไว้ให้ดีๆแล้ววิ่งกลับบ้านนะครับอย่ามัวแต่วาดแผนที่ในเกมแบบนี้นะเพราะว่าแผนที่ในเขาวงกตนี่มันสุ่มใหม่เรื่อยๆนะครับดังนั้นถ้าท่านผู้ชมเล่นต่อเนื่องกันท่านผู้ชมอาจจะจำผิดแล้วหลงทางได้นะเนี่ยของตกแต่งพวกนี้ก็เป็นของที่แบบ ช่วยให้ท่านผู้ชมจำได้แค่นั้นนะถ้าท่านผู้ชมจำได้อะนะ ใช้ของพวกนี้เป็นการตัวช่วยจำก็ได้นะมันเอาจริงๆนะมันขวางทางมากกว่านะครับไอตัว ที่มันไล่ล่าเรานี่มันก็เดินผ่านได้จิวๆสบายๆแล้วผมก็หลงทางเดินวนไปวนมาแล้วนะเฮ้ย มืดๆอยู่ แต่ถ้าเป็นในคลิปนี่ จริงๆผมก็อยากปรับให้มันสว่างกว่าที่ผมเห็นได้นะแต่ว่าผมในแอปตัดต่อผมไม่รู้วิธีปรับไงว่ามันปรับยังไง เท่านี้เห็นก็เหมือนจะไม่มีวิธีปรับอันนี้ไงโดน สวบเรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนั้นนะก็ไปดูอีเวนต์ต่อมากันเลยแล้วกันนะครับในส่วนอื่นของอีเวนต์นะครับก็คือไอ้ลุงซานต้าตัวนี้นะถ้าเกิดว่าเราเข้าเกมมาตอนแรกเนี่ยแบบเข้ามาในหน้าอีเวนต์นี้ครั้งแรกไอ้ตัวนี้มันก็จะมาคุยกับเรานะครับถ้าเกิดว่ามาคุยกับไอ้ตัวนี้อีกทีสองทีเนี่ยมันก็จะมา เอาของมาให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นอีเวนต์ตัวฮาโลวีนนะ เป็นไว้ใช้อีโวตัวนั้นนะครับ ตัวฮาโลวีน อันนี้ก็เป็นไว้ใช้อีโวตัวอะไรสักตัวนี่แหละ ผมจำไม่ค่อยได้แล้วนะ ก็คงต้องไป search ในเว็บเอานะครับ หรือค้นหาในเว็บนะ ส่วนไอ้อันที่ล็อกอยู่นี่นะเป็นที่ขี่แบบ3อันนี้นะ3อันนี้เป็นที่ขี่พวกตัว อีเวนต์อะไรทำนองนั้นนะครับ ก็มาแลกได้นะ ถ้าจำไม่ผิดมันใช้ ราวๆ100นะครับพอๆกับไอ้พวกนี้เลย แล้วก็ไอ้2อันนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราใช้ อีโวหรือพัฒนาร่างให้ลูเมียนเรียบร้อยแล้วเนี่ย ไอ้ตัวพวกนั้นมันก็จะ ดูดไอเทมนี้หายไปเลยนะครับ ก็ประมาณนั้นนะ ใช้อีโวได้ครั้งเดียวนะครับ ก็ค่อนข้างจะไม่ดีเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดว่าจะ แลกเยอะๆนะ มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ วิ่งเป็น10รอบเป็นอย่างต่ำได้เลยนะ 5-10 รอบอ่ะท่านผู้ชม ไวสุดก็ประมาณนั้นนะ อันนี้ก็เป็นโซนสำหรับหาพวกลูเมียนแบบอีเวนต์ฮาโลวีนนะ ผมก็แนะนำให้ใช้ตัวลูเมียนที่สามารถฟื้นเลือดได้มานะครับ ก็ศัตรูส่วนใหญ่หรือพวกลูเมียนส่วนใหญ่ที่เราจะเจอตามที่นี่เนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกธาตุน้ำแข็งนะ ดังนั้นผมแนะนำให้เอาธาตุไฟมานะครับ แต่ผมเอาธาตุมืดมานะ ก็ง่ายๆครับตัวอวยผมนะ แล้วก็มีท่าตีที่แบบตีศัตรูน็อกแน่นอนนะครับ เนี่ยไอ้พวกตัวอีเวนต์ต่างๆ ส่วนใหญ่ผมก็มีหมดแล้วนะแล้วก็ Bamboozle ไปนะครับ ท่านี้คือมันโดนได้แน่นอนนะครับ ไม่สามารถหลบได้นะครับ และไม่มีทางตีพลาดนะ เท่าที่ผมเข้าใจตามคำอธิบายภาพ คำอธิบายท่ามันนะ อาจจะเข้าใจผิดก็ได้แหละมั้ง ก็โอ้โห lag โอ้โห lag ผมไม่รู้ในคลิปตอน Export ออกมานี่มันจะ lag หรือเปล่านะ อ่ะก็ lag นิดหน่อยนะ เนี่ยมันจะมีไอ้พวกป่าแบบนี้ให้เราเดินนะ แล้วก็ไอ้ตัวนี้นะครับ ผมแนะนำว่าอย่าไปตีมันกดวิ่งจะดีกว่านะครับ ตัวอื่นตีให้มันน็อกไปได้นะแต่เอาจริงถ้าไม่อยากเสียเวลาอะไรมากก็กดวิ่งเอาก็ได้นะ ส่วนป่าตรงอื่นนี่คือมีกำแพงล่องหนอยู่นะ เราไม่สามารถเดินออกไปได้นะครับ ไม่งั้นเราจะเห็นความจริงว่าไอ้พื้นหลังนี่ที่แบบเป็นพื้นหลังต่างๆแบบนี้เนี่ย มันไม่ใช่ มันเป็นแค่ภาพนะ ไอ้พื้นหลังเป็น ท้องฟ้าอะไรสวยๆเหมือนภูเขาเนี่ย มันเป็นแค่ภาพนะ มันไม่ใช่โมเดลอะไรที่เขาปั้นมาเยอะแยะอะไรขนาดนั้นนะ โอเคนะ ก็เจอไอ้ตัวดีอะไรก็ดีก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ยังมีอีกที่หนึ่งนะครับ อีกที่หนึ่งที่เรายังไม่ได้พาไปดูอ้าว ก็ในป่าตรงนี้ก็มีโอกาสหาตัวในระดับตำนานหรือพวกตัวเขารับอะไรเจอตามปกติเลยนะ แต่ไม่รู้ว่าผมจะมาหาในแบบเป็นการอัดคลิปเลยหรือเปล่านะ แต่ผมคิดว่าผมไม่น่าจะอัดคลิปนะขี้เกียจแบบโอกาสเจอมันเป็นเท่าไหร่วะ1ในเป็นพันอะไรแบบนั้นป่ะ1ใน256หรือ1ใน128ได้นะครับ ก็จะมีทางมาตรงนี้นะครับ เป็นทางเข้าบ้านนะ ผมไม่แน่ใจว่าประตูมันจะล็อกอยู่แล้วหรือเปล่านะ แต่มันไม่มีกุญแจให้เราเก็บก็ เดินเข้ามาได้แน่นอนเลยนะครับ ก็เป็นบ้านหลังใหญ่นะครับ ก็เมื่อเราเข้าประตูไปเนี่ย เราจะได้พบกับการตกแต่งด้านในที่เหมือนอีเวนต์คริสต์มาสอะไรแบบนั้นเลยนะครับ นี่ก็เป็นวัฒนธรรมเขานะที่มีไก่ยักษ์มาเนี่ยเป็นไก่งวงเนี่ย ไก่ยังใหญ่เลยนะไก่งวง ปกติแล้วเขาก็จะมากินนั้น ในช่วงคริสต์มาสกันแล้ว อันนี้ไม่ใช่ NPC นะเนี่ย น่าจะเป็นคนส่วนไอ้นี่อะไรเนี่ย ผมเดินชนติดได้ด้วยเนี่ย นี่อะไรอ่ะ ฮะ อ๋อ มันต้องเก็บวัตถุดิบมาใช้กับอันนั้นของจากอีเวนต์นะ ก็ต้องมาคุยกับไอ้ตัวนี้ตามที่ผมเคยเห็นมั้งเนี่ย ฮะ อะไรนะ ไม่รู้อ่านไม่ทันนะครับ เอาไว้ว่าช่างมันแล้วกันนะ นั่นหมายความว่าไงเนี่ย ยังไม่มั่นใจว่าจะทำมันอะไรเนี่ย แล้วตู้เซฟผมก็กดอะไรไม่ได้ด้วยนะ งั้นผมลองไปหาตัว NPC แถวเมืองก่อนแล้วกันนะ ไม่รู้ว่าทำไมนะครับ แต่ ไปดูก่อนแล้วกัน อ้าว คาบันกา แบมบูโซ อ้าว ใช้ท่าหลบด้วย พร้อมหลบ แบมบูโซไม่สามารถหลบได้นะครับ ปาบ ระวัง เอ๊ะ ไอ้ก่อนหน้านี้มีท่าแปลกๆมันด้วยเหรอ ผมว่ามันไม่มีท่าแปลกๆกันนะ อ้าว เรียวเปา น่าชื่อเรียวเปาเลยแต่เรียวเปา โอเคนะ ในนี้มีอะไรวะ อะไรอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรพิเศษเลยนะเนี่ย แค่กระท่อมหิมะนี่ ไอ้ตัวนี้มันทำไมอ่ะ ก็ไม่เห็นมีอะไรเลย โอ้ มาใหม่เนี่ย อ้าว เจอตรงหน้าประตูอีก คาบันก้า โอ้ แบมบูเซล แบมบูเซลเลย มาคุยกับตัวนี้ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ นี่ไงมาค่ะ เอ้า อ๋อ เลือดเต็มอยู่แล้ว โอ้ อ่ะ โอเค เข้ามาในบ้านนี้แล้วนะ ไอตัวนี้น่าจะยอมคุยอะไรอีก เนี่ยไม่ใช่ ไม่ใส่มาร์ค มา มีมาก แบมบูโซจะตีเบาใช่ไหม โอเค ลองใช้ดู เบาอยู่ เบาอยู่ ชาเปน พลังโจมตีเพิ่มขึ้น แม่นมากขึ้น แบมบูโซ อีกครั้ง แฟนทอมสแลช สปิริตไท น่าตี เผ่าวิญญาณได้แรงขึ้นมั้งความสามารถมัน แฟนทอมสแลช ใช้แอนตี้รอเรื่อยๆเพื่อลดพลังโจมตีของมันทั้งพลังตีปกติและตีเวทไปเรื่อยๆแล้วกันนะ โอเค มาเริ่ม Ancient Lore รัวๆแล้วกันนะจน energy หมดนะครับ เอาเป็นว่า Ancient Lore รัวๆเลยแล้วกันนะ ผมจะตัดแบบรัวๆเลย โอ้โห แล้วผม Ancient Lore คนละที่ดิ โอ้โห กว่าจะกดเสร็จนะครับ โอเคนะ เราก็มาปาบอลรัวๆ ปาดิสรัวๆเลยแล้วกันนะ capture disc ไปเรื่อยๆนะ มีเป็นร้อยอันนะ เตรียมไว้เผื่อสถานการณ์พวกนี้อยู่แล้วนะ ก็เป็นข้อแถได้ว่าทำไมมันย้อมแมวอีเวนต์ฮาโลวีนมานะ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันก็เป็นแบบนี้แถมไอ้ตัวในอีเวนต์เขาวงกตมันก็เป็นแบบนั้นนะก็พอเข้าใจได้อยู่นะว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะฮาโลวีนมันคิดมาเป็นกลยุทธ์การแถที่ดีนะเนี่ยอย่างกับทีมงานทำเบนเทนเลยมันต้องหาอะไรมาแถเรื่อยๆนะโอ้โหแต่ดิสนี่มีเหลือ600นี่ผมใช้ไปต้อง200-300ได้แล้วช่วงก่อนหน้านี้ผมอาจจะไม่ได้อธิบายอะไรมากนะเอาเป็นว่าช่วงแรกช่วงก่อนหน้านี้ที่ผมเก็บของเสร็จนี่ก็ผมก็ทำประมาณนั้นเลยนะทำประมาณในคลิปนั่นแหละก็ไม่บ่นอะไรที่หน่อยว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้อ้าว พอใจกับผลลัพธ์นี้ไหม มันเน้นตีอะไรวะเน้นตีกายด้วยคือเราก็ควรจะรี stat ให้มันได้ตีกายเยอะๆนะครับดังนั้นแล้วอันนี้ก็ไม่น่าพอใจเท่าไหร่นะแต่ผมขี้เกียจจับซ้ำแล้วนะโอเคนะ อ้าว อ๋อผมกดโนนี่จริงด้วยก็สามารถมาจับได้เรื่อยๆนะครับผมแนะนำให้เอาเป็นพลังโจมตีแบบตีกายภาพเยอะๆนะตีเวทไม่ต้องเยอะอะไรหรอกยังไงท่ามันก็เป็นสายกายภาพอยู่แล้วนะ แอร์เบดน่าจะได้นะ เราต้องทำ quest อะไรเพื่อปลดล็อกมันมาเนี่ยมันจะสามารถรีได้เรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเป็นตัว ที่เจอตามป่านี่รีไม่ได้นะโอเคนะพลังโจมตีก็เป็นประมาณนั้นแหละเอเนจีห่วยอยู่ก็อ่ะพอใจ อ่ะกด save ไป ตั้งชื่อไหมไม่ เก็บอยู่ใน Loomian Care แล้วก็สามารถเจอไอ้ตัวนี้ใน Jolly Festival ได้แล้ว โอเคนะก็จับมันได้ทุกทีนะโอ้โหขึ้น2ขั้นเลยนะผมก็ไม่ได้อัพขั้นอันนี้มานานแล้วตั้งแต่เกมมัน ไม่สามารถใช้ไอ้อันนี้ heal ได้เนี่ยไอ้เข้า PC เพื่อ heal ตัวละครได้เนี่ยปกติแล้วเนี่ยวิธีการ heal นะก็คือเราจะต้องเอาเข้าไว้แบบนี้นะครับแล้วก็กดออกมาครับแล้วก็กดเปิดมันเข้าไปใหม่นะแล้วก็เอาออกมาแบบนี้นะครับคือการใช้ PC heal นะไปดูคนอื่นเขาว่าใช้วิธีนี้ heal ได้นะซึ่งตอนนี้ก็ใช้ไม่ได้แล้วแล้ว PC ปกติก็ใช้ไม่ได้ด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย แต่ผมว่ามันใช้ไม่ได้เหมือนกันนะแล้วสรุปไอ้ตู้เซฟนี่มีไว้ประดับในตัวเราผมจะพังเข้าไปได้ไหมเนี่ยมันมีอะไรไหม ไม่มีอะไร โอ้นึกว่าต้องทำอะไรกับตู้เซฟนะเอาเป็นว่าช่างมันก็แล้วกันนะครับ ท่านผู้ชม โชคดีครับไม่ต้องไปเล่นใหม่หลายรอบในการกว่าจะแบบเข้ามาใน ทางลับนั้นได้นะเข้าตู้เซฟเนี่ยกว่าจะเข้าได้นี่มันก็คงต้องใช้เวลาระดับหนึ่งแต่ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะโชคดีกันนะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีกับการหาของแล้วเปิดไอ้อันนั้นนะครับแล้วก็อีเวนต์ก่อนหน้านี้จริงๆผมก็เล่นนะแต่ว่า ผมไม่อยากทำคลิปอธิบายนะครับแม่งมันมีบั๊กอะไรแบบนั้นนะครับผมก็เลยไม่ได้ทำคลิปอธิบายนะมันเลย ไม่มีคลิปก่อนหน้านี้นะแล้วอีกอย่างหนึ่งต่อให้ผมทำคลิปอธิบายเนี่ยว่าผมจะลงนี่ก็นานอยู่นะเอาจริงๆมันไม่ได้ตัดช้าเราก็แค่ กักไว้แล้วก็ลงตอนอีเวนต์ไปเท่านั้นเองนะแล้วก็กลายเป็นเหมือนจะไม่มีประโยชน์นะ กว่าจะลงก็นานเลยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ